สวัสดีครับ กลับมาพบกับเทคนิคการใช้งาน Microsoft Excel กันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเนื้อหาในวันนี้นะครับ ผมจะพูดถึงเทคนิค ที่เราจะใช้ในการเยื้องข้อความของเรานะครับ มาดูตัวอย่างดีกว่านะครับ ว่าการเยื้องหรือว่าการทำ indentation เนี่ย หมายความว่ายังไง อย่างเช่น ผมมีข้อมูลในคอลัมน์ B นะครับ ซึ่งผมแบ่งตัวเมนูออกเป็น 3 หมวดนะครับ ก็คือหมวดอาหาร หมวด เครื่องดื่ม แล้วก็หมวดของหวาน โดยที่ว่าหากผมต้องการที่จะจัดข้อมูลให้เหมือนกับคอลัมน์ F นะฮะ ก็คือตัวที่อยู่ภายใต้หมวดอาหารนะครับ ก็อาจจะมีการเยื้องเข้ามาสัก 2 เคาะนะครับ หรือว่า2 space นะครับ เยื้องออกมาในลักษณะเช่นนี้นะครับ หลายครั้งนะครับ คนที่เจอปัญหาแบบนี้นะครับ เราจะทำยังไงได้บ้างครับ วิธีที่ 1 ก็คือเข้ามาที่แต่ละตัวใช่ไหมครับ edit แล้วก็กด space bar เข้าไปตามที่เราต้องการใช่ไหมครับ แล้วเราก็ทำแบบนี้กับทุกๆเซลล์ใช่ไหมฮะ ทำไปแบบนี้นะครับ จะว่าผิดก็ไม่ผิดนะครับ ส่วนอีกวิธีหนึ่งที่เห็นบ่อยมากนะครับ ก็คือ ทำแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผม Copy ข้อมูลตัวนี้มาวางไว้ตรงนี้ก่อน แล้วก็ลบตัว Space ข้างหน้าทิ้งไปก่อน ให้ออกมาเป็นแบบนี้ ของบางคนก็คือการทำออกมาโดยที่ว่าเอาตัวนี้นะครับ มาอยู่ในอีกคอลัมน์หนึ่งนะครับ แล้วก็ไปปรับ ขนาดความกว้างของคอลัมน์เอานะฮะ เพื่อให้มันดูเหมือนกับเยื้องใช่ไหมครับ เราก็จะเห็นแบบนี้บ่อยเหมือนกัน นะครับ เราก็จะได้ข้อมูลเหมือนกับว่ามี 2 ระดับนะฮะ แต่จริงๆแล้วนะครับ วันนี้ผมจะสาธิตวิธีอีกวิธีหนึ่งนะครับ ให้ดู ว่าวิธีการเยื้อง เราควรจะเยื้องด้วย วิธีอะไรนะครับ เดี๋ยวผม Copy ข้อมูลตัวนี้ มาสร้างที่ตรงนี้นะฮะมาดูนะครับวิธีการเยื้องเราก็มีสัก 2-3 เทคนิค มาดูเทคนิคที่ผมจะทำให้ดูก่อนอย่างแรกนะครับ ก็คือเราเลือกส่วนที่จะเยื้องนะฮะ แล้วก็มาที่ Format แล้วก็มาตัวสุดท้ายเลยนะครับ Format Cells หรือว่ากด Ctrl เลข 1 ก็ได้นะครับ คลิก 1 ครั้ง ตรง Format Cell นะครับ ให้เลือกมาที่ Alignment ตรงนี้ นะฮะ ตรง Alignment นะครับ สังเกตนะครับ ตัวสำคัญคือ Indent ตรงนี้ ดูนะครับ เดี๋ยวผม บอกว่า Indent สัก 3 แล้วกันนะฮะ ลองดูนะครับว่าเดี๋ยวตรงคอลัมน์ L นะครับ ตัวที่ถูกเลือกไว้จะเป็นยังไงนะครับ กดโอเค เห็นไหมครับ ตัวนี้นะครับ เครื่องจะเติม Space เข้าไป 3 อัน เพื่อให้มีการ indent ได้ เพราะฉะนั้นผมก็จะได้ indent แบบนี้ละนะฮะ แล้วก็มาทำแบบเดียวกันนะครับ กับในช่วงข้อมูลอื่น หรือว่าเราจะกดตัว ให้มัน repeat ตัวคำสั่งล่าสุดก็ได้นะครับ โดยการกด alternate enter นะครับ ก็คืออย่างเช่นตอนนี้ผมเลือก L15 ถึง L18 ไว้แล้วผมกด alternate enter ก็จะเป็นการทำคำสั่งอันล่าสุดนะครับ หรือว่า redo command นั่นเองนะครับ อันนี้นะครับ ผมก็จะได้ข้อมูลแบบที่มีการเยื้อง โดยที่การเยื้องอันนี้นะครับ สังเกตตรงนี้ ข้อมูลตรงนี้นะครับ จะไม่มีการเติม space bar แบบเคาะเข้าไปเองนะครับ ในเครื่องเนี่ยมันจะไม่มี space bar นะฮะ เพียงแค่ว่าตอน format ออกมานะครับ จะมีการเยื้องให้ คราวนี้อีกนิดหนึ่งนะครับ หากผมต้องการที่จะเติมเครื่องหมายขีดลบเข้าไปข้างหน้าด้วย ก็คือมีเยื้องด้วยแล้วก็มีขีดด้วยนะครับ ผมสามารถทำได้ยังไง ผมก็มาเลือกข้อมูลไว้นะครับ พอเลือกได้แล้วนะครับ ผมก็มาที่ format แล้วก็ format cells ตรงนี้ แล้วก็มาที่ number ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปที่ custom ตรงที่ custom ตรง type ตรงนี้นะครับ ให้พิมพ์แบบนี้ พิมพ์ตัวขีดเข้าไป 1 อันนะครับ แล้วก็มีเว้นวรรค1อัน แล้วก็มีตัวเครื่องหมายแบบนี้นะครับ ดูนะครับตรง sample เห็นไหมครับ มันจะโชว์ว่าเป็นขีด แล้วก็เว้นวรรคทอดมันปลานะก็คือตัวเครื่องหมายนี้ก็คือแทนตัวอักษรใด ๆ ก็ได้นะครับ ส่วนเครื่องหมายขีดคือค่าที่เราต้องการให้ปรากฏก่อนตัวอักษรนะฮะงั้นตัวเครื่องหมายตัวนี้ก็คือแทนค่าที่อยู่ในแต่ละเซลล์นั่นเอง โดยที่เอาตัวเครื่องหมายขีดลบนำหน้าทุกเซลล์นะฮะที่เราเลือกกดโอเค เห็นไหมครับ คราวนี้เราจะได้ตัวขีดนำหน้าละ เราสามารถที่จะเลือกข้อมูลพวกนี้ redo last command ของเรานะอันนี้ก็เป็นเทคนิคที่ใช้ในการทำนะครับแล้วครับสำหรับเทคนิคการทำ indentation แบบแรกในตอนนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ โปรดติดตามเทคนิคการทำ indentation ตอนต่อไปในโอกาสถัดไป ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ